ตรงไหม ดูนะ เหลืออะไรตูแน่นอน
เพราะเดี๋ยวพอเราจากตรงนี้ไปเราจะเข้าไปจุดนั้นจุดที่เกิดเหตุ ในเบื้องต้นนะคืออ่าเรารับแจ้งจากสายข่าวนะฮะ
ครับ
ว่ามีการลักลอบตัดไม้ที่หลังวัด เขาอีโต้ ภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติของเรานะฮะ ช่วงกลางวันผมลาดตระเวนแล้วเจอตัดประมาณสามสี่ต้น แล้วก็เอามาซุกไว้ข้างทางพร้อมที่จะขึ้นรถ แล้วเราก็จะกำลังซุ่มซุ่มเพื่อรอดูรถเข้ามาเอา พอดีรถคันนี้เข้าไปเอาแล้วก็เราก็ตามเข้าไป ตามเข้าไปเขาก็วิ่งสวนลงมานะครับแล้วก็ติดตามมาถึงนี้
ตอนที่คนร้ายเข้าไปเข้าไปช่วงประมาณกี่โมงครับ
อ่าก็ประมาณอ่าสองทุ่ม ประมาณอ่าทุ่มกว่ากับสองทุ่มประมาณเนี้ย
ครับแล้วเมื่อเราแสดงตัวแล้วคนร้ายหลบหนี
อ่าวิ่งชนเราเลย
วิ่งชน
อ่าวิ่งออกมาเลยครับ
แล้ว
เราวิ่งสวนเข้าไปฮะเขาก็วิ่งย้อนออกมา
แล้วเราทำ
ต้นไม้ที่ตัดเนี่ยเป็นประเภทไหนครับ
เป็นไม้พยุงฮะไม้พยุง
อ๋อไม้พยุงใช่ไหมครับ
ครับผมมีข่าวมาฮะมาตลอดแต่ว่าคือแน่ๆคือช่วงบ่ายเราไปตรวจเจอไม้แล้ว
ในแล้วตอนนี้ในจุดที่เกิดเหตุยังมีไม้ซุกซ่อนอยู่ไหมครับ
อ่าคือน่าจะมีแต่ร่องรอยต่อครับ
ครับผม
เพราะว่าไม้ที่ว่าขนมาแล้ว
ฮะโอเคครับ
พุ่งมาใส่เราพยายามหยุดนะ
อ๋อเป็นการสกัดใช่ไหม
โต้มาถึงนี่ฮะ
ไกลนี่แต่ระยะ
อ๋อเขาบดบดมาจาก
จากวัดเขาอีโต้ฮะวัดถ้ำเขาอีโต้ฮะ
อ๋อ ทางเข้ามาสักสิบกิโล
โอ้
ห้าโลนะประมาณห้าโล
ห้ากิโล
บดมาเลย
สองเมตรครับประมาณสองเมตร
ท่อนละสองเมตรสามท่อน
น้ำมันครับ รอร้อยเวรก่อนนะเพราะว่าเผื่อเขาจะมาค้นในรถเผื่อมี อ่าโดยจะมันหนี
ฝั่งนู้นไหม
ครับ
ใจไทยแต่ทำไม่ได้
หน้าไม้หน้าไม้
น้องไม้ที่ตัดเนี่ยเองจะไปส่งไหนเนี่ย จะเอาไปส่งเอาไม้ไปส่งที่ไหน รับจ้างเขา แล้วเขาให้ไปที่ไหน ฮะเอาไปผ่า จุดไหนนะ เอาไปผ่าที่ไหน เขาจะไม่โทรบอก นะฮะอ๋อ คือเอามาจากที่เกิดเหตุแล้วจะเอาไปผ่าแต่เขาจะไม่รู้จุด
เป็นคนไปรับอย่างเดียว
อ่าครับ
ค่าจ้างในการขนเที่ยวหนึ่ง
เขาให้ค่าจ้างเท่าไหร่
สองพันขึ้นนะพี่สองพันสามพัน
รถเราเองป่ะ รถเราเองด้วยใช่ไหมอ่าคันนี้ของใครรถของใคร
รถที่บ้านครับ
รถที่บ้าน
เราไม่ใช่คนตัดเองเนาะ เราคนรับจ้างขนเดียวถูกไหมครับ
ใครมาตัด ใครมาตัด
คนขับรถ มอเตอร์ไซค์
คนขับรถมอเตอร์ไซค์ตัด แล้วเราเป็นคนมามาขน
หอมสิ เก้า
เก้า